สวัสดีครับพี่พอนะครับเด็กวัดแอนเดอะเทมเพิ้ลด็อกวันนี้เนี่ยเรามีคนถามมาถามว่าการเป็นจิตอาสาเนี่ยเริ่มต้นด้วยอายุเท่าไหร่ดีอายุ 10 ขวบเป็นได้ไหมนะครับเรามีภาพมาเป็นพยานเด็กๆเหล่านี้ในรูปนะครับเป็นเด็กน้อยที่ช่วยกันอาสานะครับทำโครงการที่จะไม่ทิ้งน้องไว้ในรถตู้โรงเรียนนะครับซึ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยหลายคนเนี่ยพอได้ยินข่าวว่ามีเด็กๆที่ถูกลืมทิ้งไว้ในรถเนี่ยก็ใจหายนะครับอันนี้เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยที่จังหวัดอยุธยาชื่อว่าโรงเรียนปัณณวิทย์ก็ได้ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาโดยที่ปลูกฝังนะครับให้เด็กๆน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะมีจิตอาสาแล้วก็มีความเป็นห่วงดูแลเด็กๆตัวเล็กๆที่เล็กไปกว่าเขาอีกนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆครับที่โรงเรียนอื่นๆเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์นะครับนำไปใช้ได้ครับเป็นความหวังนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีการปลูกฝังเด็กๆเนี่ยให้มีจิตอาสาตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ยมีความรู้สึกที่จะช่วยเหลือหรือว่าดูแลผู้อื่นก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตก็วันนี้นะครับพี่พอก็มีของที่ระลึกนะครับที่จะแจกเป็นสินค้ามูลนิธิต่างๆนะครับสามารถร่วมกิจกรรมร่วมกดแชร์กดไลค์เพจของเราได้นะครับแล้วก็สามารถฟังกติกาได้ที่ท้ายคลิปสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกๆ อย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกได้เลยนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ